สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคน
ได้ลุงพัน
พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาหาหน่อไม้ กับพี่เทน หน่อแรกแหกมาน ปะออกทางผู้พี่เทนแถวนี้มันอยู่
นี่พี่บ่าวนี่
ใส่ลุงทางผู้บ่
นี่ตัวเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย
เออแม่นลุง
ใช่ไหม
มันบ่แมงบ่
ไม่รู้เลย
เอาออกมาเบิ่งก่อนเนาะ มา สามคนพี่น้องเขยหล่าน้องเทนแล้วก็ลุง
ฉีดยาอยู่ โอ้ นี่นะจ๊ะ
เออตัวนี้คือ
ใช่ไหม สวยๆอยู่
ผ่านผ่านพี่น้อง
ไหนลูก มาครับผมวันนี้จะพามาหาหน่อไม้ครับผมกับบ่าว
แม่นพี่น้องมาหากับลุงกับพี่เทน หาหน่อไม้ไปแกง แกงเที่ยงเนาะ เดี๋ยวเบิ่งลุงเพิ่นก่อน เฮาใส่มือเล็กเลยเฮา
นี่เล็ก
มือเล็ก
ลุงก็ไม่ถนัดเหมือนกันส่วนมากมีแต่นั่นแหละ
สิมือเล็กบ่ลุง
นั่นแหละ
คันบ่ถนัดก็เดี๋ยวสิเอาเสียงคนแซ่ๆอยู่พี่น้อง
อันนี้ก็เกาะที่สูงๆไว้
นี่พี่น้อง คันซำนี้คืออยู่ ยังอ่อนๆเลย
นี่เต้นนู่นหักแล้ว ตุ้ยตู้เต้น ตกแล้วครับ
ไหน
ขาหนูน่ะ
เหยียบแล้ว
เออนี่นี่พี่น้อง
เห็นไหม
เราต้องส่องหาดีๆ
นั่นแหละหาหน่อไม้มันก็บอกว่าต้องค่อยๆหา
แม่น นี่ พี่เทนเอา
ค่อยหักเอา มันกำลังออกใหม่ๆสวยๆเลยเนี่ย
นี่
เขาไม่หา เต้นบุย เนี่ยนี่อ่อน เอามาเนี่ยบ่าวแค่เนี่ย
นี่ อ่ะ
เนี่ยตามด้วยเนี่ย
หักออกนำพี่เทน
ตรงนี้เหรอ
ใส่ลุง
เนี่ย
เอาโลดลุง
เนี่ย
ไอ้ตรงนั้นไงที่หนูที่หนูบอกให้พ่อไปเก็บ
เอา เออเอาโลด
เนี่ยนะ
เขาหักหรือบ่
ยางเนี่ย
เออเอาโลดคันเขาบ่หัก
ไม่รู้หัก มันหักไม่ได้ ลองหักดูแล้ว
ลองหักแล้วบ่ได้บ่
ใช่
นี่พี่น้องแนวนี้มันสีอ่อน
ก่อนนะมีแต่อันแดงๆใหญ่ๆ
อืม คันอันแดงๆมันสีอ่อนกินสิแซ่บพี่น้อง
อันนี้มันเน่าแล้วเพราะ เพราะดูอันนี้มันตายแล้ว นี่ไง
เนี่ยเจนยังเก่งเว้ยเออ
อืมโอ้
หนูเจอตรงเนี้ยตรงใคร
ใช้ได้
หาหน่อไม้ก็เป็นเก่ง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 
เห็น
มา
กอนี่ได้หลายเติบเนาะ
ครับ
กอนี่สิได้หลายเนี่ยพี่น้อง
กำลังออกมีแต่สวยเหมือนกันนั่น
น่าสิได้อยู่ดอกเพราะว่าเฮากำลังเริ่มมา เพื่อจะฮอดหน้าเฮาก็โอ้ยยังอีกหลายกอพี่น้องเอ้ย
นี่อีกอันหนึ่ง
ไป ทนายตอกจ้า
ไปไปนี่แหละลุงแถวนี้แหละกอเต็มอยู่นี่
ไหน
เขาไปโหลดตามมันนี่แหละนี่ทางนั้นกอเต็มอยู่
นี่ไงอันแดง นี่ไง นี่ได้แล้ว
ตัวในนะมันหนึ่ง พี่เทนเอาคอกอมาดูพี่เทน เอาไหมกอมาดูนะ
<laughs> โอ้เสียงดังดีนะ
เราต้องส่องดีๆเนาะ
อืม
ที่แท้เคยล่าเอาแล้วอันหนึ่งพี่น้องมาแล้วว่ายังยังอีก
นี่สวยนี่ขนาดนี้
เออแนวนี้นะพอดีมันอ่อน
เนาะ
อ่อนแซบคันแนวนี้นะพี่น้องมันอ่อน
อืม
นะตัวหนึ่งอยู่ทางใน มันต้องใช้ไม้กอเอา
อ๋อต้องเอาไม้ก่อน
มือน่าสิเข้าบ่ถึงมันอยู่ใจกลาง
นั่นน่ะสวยเหมือนกันเนาะ
โดย ตัวใดลุง
นี่ตัวล่างนี่ นี่
เออ คอยนี่ละหักลุง
เออ <laughs> นี่นะ
หักกันเอง มาอันใหญ่พี่น้อง เดี๋ยว ให้พี่เทนดึง ดึงได้บ่ อืม นี่นะพี่น้อง
บอกออกมา
ดีโอ้โห เก่ง เก่งเก่ง
มันไหลออกมา
ไม่ค่าไป เก่งอยู่ ดึงสายใจจับยืมมึงดู นี่โอ้พี่น้องมึงเนี่ย เดี๋ยวธรรมดาอ่ะใส่กระตา กดไลค์กดแชร์พี่น้องกดไลค์กดแชร์รัวๆเนาะ หาอยู่หากินคือเก่ามื้อนี้ มาหาหน่อไม้ไปแกงซุ่มกันเนาะ ยาม สวยๆหน่อยหนึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ป่ะป่ะลุยต่อลุยต่อ กันนั่นแหละหักเอาแต่ปลายมันลูก มันแข็งมัน กินบ่ได้เลย กดไลค์กดแชร์ให้น้องเทนพี่เทนเลยเด้อพี่น้อง ขยันใช้ อันนะ มาสิหักให้ เออนั่นนะตัวใหญ่พี่เทน นั่นนะ ในในนะ
ใช่
ในในนะ
หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็หักเลยพี่น้อง ใช้มือจับบัดนี้พี่
อยู่นี่
โอ้ยงามขนาดเลย อันนี้เอาได้บ่พี่เทนนี่เอาบ่
เอา
นี่เอาบ่
เอา
มันน้อยกว่า
เอาอันนอนหน่อยๆตรงนั้น
ตรงไหน
แดงๆ
อันนั้นบ่ เออเดี๋ยวค่อยเอา
นี่ได้ลิ้นด้วยใหญ่กว่า มาดู
เอ้ยนี่ไง สองหน่อสามหน่อนี่
ที่ได้เบิ่งเลยได้ลูก
นี่นี่
บ่เห็น
นี่ไงสองอันสามอันเนี่ย
เออ
นี่อันนี้กำลังออกมาใหม่เนี่ยอันแดง นี่มาดูสิ
คันแดงๆนี่มันสี
นี่นี่ ลูกหักเลย
โดย
โอ้แล้วเขาเกาะอยู่
เขาเอาแล้วอันนั้นเนาะ
นี่
เออตัวนั้นน่ะงามงาม ช่องเลยแต่บ่เห็นลุงเอ้ย มันต้องตาดีอีหลีเด้นี่เนาะจังสิเห็น เอาเอาไปใส่พี่เทน
อ้าวเดี๋ยว
เต็มกำ โอ้ยสงสัยสิบ่ได้ขึ้นฮอดหน้าตัวเองดอก สิเต็ม
เนี่ยคนนี้เอาไหมน่ะหรือยังไม่เอา
สิเต็มกระตาเลยบ่เอากระตาลุงมันมันอยากแมง
บอก
โดยมันแมง
เอาแต่อันแดงๆอ่อนๆ
แม่นเอาแต่อันแดงๆอ่อนๆแล้วมันยังแซ่บ
ไป
แสดงว่าหน่อไม้ลายอยู่มะสิถือมันสิหนัก
นู่นข้างบนนั่นน่ะ
ข้างบนก็เกาะและ
นั่นน่ะ นั่นน่ะ ในไม้เราอันแดงลูกกำลังสวย
ใส่ลง
อันยาว
เออตัวนั้นน่ะคือ
น่ะสองสองอันน่ะเห็นไหมน่ะ
เออ
เนี่ยสองหน่อเนี่ย
อาพี่เทนเกาะ สอนวิชาให้ก่อน
เอาไป
อ้าว
นี่กิโลเจนคุด
อ้าว
บอ
ว่ายยังคือบอก
ขุดพี่เทนเบิ่ง มึงพี่เทนขุดจิรอ
นี่ เนี่ย เนี่ย
อ่อนขนาดนี้ฮะลุงเนาะ
กำลังสวย
มาเอ้ยนี่นี่คัก
<laughs>
พอดีซำนี้นะ น้อยหลายกับมันก็มันแกะยาก
เอาว่า
ต้องใหญ่ๆหน่อยๆนึง
น้อยเกินเนาะ
โดยเพราะว่ามันน่าสิลายอยู่กอกะลายพี่น้อง โอ้ทางเทิงน่ะก็มีเลยลุง
อืม
เออผู้เลี้ยวขึ้นไปทางเทิงน่ะก็มีอีก
เอา ไม่ลง ติดเฮ้ยเลย
เออตอนเราส่องบ่เห็นเนาะ พี่ทั้งพี่ก็มีลุง อยู่เทิงๆพวกก็มี หลายอันอยู่พี่น้อง
ทำไมเนี่ย
เอ้ยน่ะ ตอนนั้นประช่องบ่บ่เห็นเออลงมาอย่าง เอ้า
เอาหาย หักไปไหนแล้ว
แสดงว่ามันหักทบลงกลางกอแล้วยอดมัน
ก็
โดย
โอ้ย
เจ๊งเลย ไม่ได้ดูที่ไหนเนี่ย
ก็บอกเห็นว่าซับหัวแล้ว
โอ
ง่าย้
พี่เทนกับขูดจีรอกระเทิงเอามาใส่กระตา กิ่งกิ่งกิ่ง สับหัวอีก
ห้าบาทสองอันเลย
โดย มานมานพี่น้องก่อนนี่ที่แต่เฮาหาแล้วกับ น้องเทนผ่านไปเลย มาลุงมาเพราะว่าเห็นก็เห็นเต็มอยู่ ที่แต่เป็นแป้นหนึ่ง โอ้ลงมาแบบสวยงามเลย
ไหนล่ะ อีกอันหนึ่ง
คันกอใดมันมีก็คันเฮาส่องคักๆแล้วมันสิหลายอันอยู่พี่น้อง เราต้องหาคักๆหน่อไม้น้ำหมอกยามนี้
ดู
มันก็สิ นี่แหละประมาณนี้แหละพี่น้อง
อ้าวมันหักหมดหรือเปล่า
นั่นน่ะ
โดยลงเดี๋ยวจะ
นั่นน่ะ
นี่พี่น้อง
สูงสูงน่ะ
หน่อไม้น้ำหมอกเนาะน้ำหมอกตกแล้วช่วงนี้
นั่นไง เห็นแล้วนะมอง เห็นแล้วเหรอ นั่นน่ะ
งามขนาดเลยพี่น้อง
นั่นน่ะ
กดไลค์กดแชร์รัวๆพี่น้องงามงาม ยอดมันหักทบลงบ่
อืมไม่รู้ยอดอยู่ไหน
มันลงมาแต่งาน
เอามันนี่ก่อน
นะเอ๊ะเขาจะมา อีกอันหนึ่ง
มันลงมาแต่อัน อันนั้นมัน
มันลงมาแต่ข้อมันนะ
เออลงแต่ขอมันหักทบลงมา
เดี๋ยว ไปให้เกาะลงมาจะไปเกาะ เออ
เกาะกิ่งไม้บ่
ถึงไหมเนี่ย
ใส่ลงเออตะกี้ว่าสิโจกโจกบ่ถึง
ดูที่อันนี้กำลังออกเนี่ย ข้างในเนี่ย
หลายเนาะลุงเนาะ
เนี่ยอ่อนๆเนี่ย
โอ้ยหลายก่อนนี่
อืม
มีแต่อันอ่อนๆยามนี้หอมขนาดได้พี่น้องหน่อไม้นะ มันหอมน้ำหมอกน้ำหมอกตกเลยหน่อไม้ออกแล้วมันหอม แกงแซ่บ
แค่นี้
ผักแวนคุยอุ้ย
แซ่บเลยเนาะ
แซ่บเลยเวลาเฮาเกี่ยวข้าวเมื่อยๆเห็นกระติกแซ่บ
เห็นดู ดูนะพอจะเกาะไม่รู้มันจะตกไปไหน
ตัวนี้ใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้ แดงใหญ่เลย
นี่สามหน่อเนี่ย
สามหน่อเลยบ่ลุง
อืม
เออ อ๋อลองเบิ่งตัวแรกก่อน หน่อไม้น้ำหมอกพี่น้อง
หนึ่ง
โอ้
ลีบ
ไม่ work ว่ะ
<laughs> ไม่เหมือนมือบ่
อืม
มือเพิ่นบ่ถึงแล้วมันลึก
มือไม่ได้กินแน่เลย ก็เขาไม่เอาแล้ว มันเกาะยาก
เกาะแล้วมันตก กันกลางกอ
อืมเข้ากลางกอ
กะยาตัวน้อยยังว่าลองตัวใหญ่เบิ่งก่อนลุง ตัวสิได้บ่ตัวใหญ่ มันต้องเอาผ้ามาทางเนาะ <laughs> ทางก็ไปเอาโลด
ทางดูไปมันก็น่าเกลียดเกินไป
<laughs>
แต่มันก็ work นะพูดถึง
เออมันจึงได้คู่อัน
นี่มันใหญ่ ทำไมเราไม่
ยังลุง
ไม่ใช่เซียนหรือเปล่า
เฮานี้
อืม
แมน บ่แม่นเซียน
ไม่ใช่เซียนมันเกาะเกาะยาก
เออ ก็บ่ค่อยฮู้จักหม่องมันสิลงนะ
อืม
โอ้ทางเทิงน่ะก็มีลุง
โอ้หล่นอีกแล้ว
หายเลย
ตัวใหญ่อันใด
อืม
ลงไสน่ะ
ตรงข้างหน้านี่แหละ
ลงกลางกออีกเลย
นั่นน่ะเห็นแล้วมันไม่ได้ลงกลางคอ
เออเด้เห็นยอดมันอยู่นะ
มันอยู่ตรงเนี้ย
เห็นอยู่แต่บ่ฮู้มันสิออกให้เฮาหรือบ่ อ่ะพี่น้องมันอยู่ในนั้น แต่บ่ฮู้มันสิออกให้เฮาหรือบ่เฮาสิเอามันได้หรือบ่เนาะ
อืมต้องหล่นมาเงี้ยเวิร์กเลยเนี่ย เอาให้ได้นะ
อยู่ไสอันใหญ่ลุงเห็นแต่ปลาย
นี่ อืม
โอ้ย
นี่
อืมแน่นี่โอ้ยงามเลยพี่น้องนี่
กำลังสวยขนาดนี้เนาะ
แม่นลุง
กำลังแซ่บเลยเบากำลังแซ่บขนาดนี้
อืมกำลังแซ่บ คักขนาดพี่น้องกอนี่
อืม
แต่เห็นอะไร
เอาเดี๋ยวเอาให้
ลงกลาง ลงกลางกอหลาย
สามสี่อันบ่
อ่ะสามอันลุง
อืมกำลังสวยเลย
อ่ะแน่นี่คือเนาะ
อืม
มันเอาง่ายนี่ อันนี้พี่น้องเอาอืมเอา
เอา ก็หายไปเมื่อกี้
เออยังได้อยู่ อันนี้พี่น้องพอดีงาม เออนี่ หากอันนี้ใครเนี่ย ใส่กอรถมีแต่
โอ้ยเช่นไหนหักตรงไหนเลยอีก
กลางกอ กี่โดนหลอกพี่น้องเบิง หูใหม่คุยใหม่ คันตัวนี้โดนหลอกอีกก็แสดงว่าแถวนี้นะ
โอ้นี่ โอ้จับไปแล้ว
เอ
เอ๊ะมันกระโดดออกมาทำไมล่ะ
อ
ตัวนี้ได้เนาะตัวนี้บ่โดน
อืม
ซ่อนบ่ลง
ทางมันขึ้นไป บ่มีพี่น้อง
ลองเบิ่งตัวเมียว่าโกหกอีกบ่ คันบ่มีอีกบัดนี้แสดงว่าตัวเมียนี่มันขี้ตัวเก่ง เออ
จับขาเลย
ตัวนี้บ่โกหกตัวผู้
ปูตัวนี้ แม่นทำรูสวยจังอะ
ตัวผู้พี่น้อง นึกว่า
ทำคุยเหมือนตัวเมียเลย
เออ
แล้วไปถึงบ้านข้าลงหมดเลย
หน่อไม้เขาก็ได้หลายเติบเลยพี่น้อง
พี่แจง
มีแต่อันสวยๆมีแต่แนงงามๆเลยหน่อไม้น้ำหมอกเนาะ นี่
ไหนเอ็มเซน
สวยๆทั้งนั้นเลย
เออ อืมไม่ปูก็ไม่ใส่ นี่น่าจะปูมากเลย ปูหรือเปล่า
ไม่เป็นปูเลย
งูใหญ่ป่ะพี่เทน คันแมงป่องมัน
ตัวเอฟเลย
ปู
ตัวเมียด้วยสวยเห็น
เอาใส่เลยพี่เด่น
ตัวเมีย
เอาไปแกงใส่กับ หน่อไม้คือกัน
ได้แต่สี่ห้าตัวนี่ก็อิ่มแล้วเนาะ
โดยอ้าว น้ำลูกน้ำ มาลุ้นกันพี่น้องฮูนี่ อือหอดโตเลยพี่น้อง
นั่นว่าย
โอ้
มาครับพี่เทนสองตัวเลย
หมานซ่อนสองพี่น้องมึงนี่
นี่
โอ้ยมึงมึง
อืมเอาจัดการเออ
นี่พี่น้อง
เอาให้พี่น้องชมเลย
อืมกล่องก็ได้ดีอะไรนี่พี่น้องเห็นอยู่หน่อยหนึ่งแมนนะเอาเลยพี่เทน
มืดว่ะมองไม่เห็นนะมั้ง จับมา เอาทีละตัวลูก
ซ่อนสองพี่น้องฮู้นี่ เป็นคู่เป็นคู่
เอาเอา มาจับก่อนนี่ตัวหนึ่งจะให้บ่าวดูเดี๋ยวจับตัวเมียออกมา
อ่า อันนี้ตัวมีตัวผู้ตัวผู้มันจะอยู่ อยู่ข้างหลังตัวเมีย เพราะว่ามัน
นี่ โอ้ตัวเมียใหญ่
อืม
นี่ โน่ขาดเลย
ตัวผู้กับตัวเมีย
อาขามัน
โอเค
เอาขาจุเลยดิที่นี่
เอาจั่วเลยพี่น้องนี่
ดูนะ
เอออุ้ยน่าสิผสมพันธุ์แล้วเลยเนาะ
เรียบร้อยแล้ว
อีสีแดงเนี่ย
กำลังกกไข่อยู่
แมน กำลังกกไข่อะ เก็บเลย
อืมมือไปโดนอะไรมัน โอ้
แถวนี้มันมีนั่นเนาะอันนี้อะไรมันลูกมาด้วย หมัดมันสังเกตดูถ้ามันเสื่อกันแล้วมันจะเป็นในนี่แหละ
สัญลักษณ์มันเนาะ
ใช่ เพราะเขามีคู่แล้ว
แมน
เราอยากกินกันนะบ่าวว่าทำไมไม่ขุดมาเยอะๆ
อืมมัน
เราฮิตนะ
มันแสบมัน
เป็นยาแก้ไอเด้
อืมมันแสบอันนะมันงามมันเนาะลุงเนาะ
โอ้อร่อยคือถ้าทอดด้วย
อืมมัน
แล้วมันนั้นเขาไม่ได้ทอดใครมันนั่นนะ
แมนเอาทุกอย่างอันนี้ได้พี่น้องเอาจะเว้าก่อนบัดนี้แมงป่องเนาะ
อืม
ขุดเอาแมงป่องแมงเงา
ไม่งอด
บ่บ่แม่นแมงงอดแมงงอดมันตัวเล็ก
ไม่งอดแบบไหนเต้น
มันตัวเล็ก
อุ้ย
มีอยู่ลุง มันน่าจะอยู่นะ
ไปไหนแล้วได้ยินแต่กึก
หูก็เป็นตาตัวใหญ่ได้หูใหญ่อยู่
ดูรากไม้
แถวบ้านนี่มันบ่ค่อยมีไผกินพี่น้องเอ้ยบ่มีไผกินซ้ำเนาะ
โอ้แต่ว่าลุง ลุงไปบอก นั่นแป๊บเดียวบอกยาแก้ไอกินกับส้มตำทอดแล้วกินส้มตำพอวันหลัง ไม่ทันเลย ใครไปขุดของลุงก็หมดเกลี้ยงตับก่อนเลย
เออ ทอดเนาะลุงเนาะ
มารสดีทอดเนี่ย
ทอดกินกับ
ทอดใส่เกลือก็ได้แล้วก็โรยรสดีทีหลัง
อืม ทอดกินกับส้มตำเนาะ
นั่นแหละสุดยอดเลย
ถึงอยู่ลุงมีอยู่
ตัวน้อยตัวเมีย
เออ
ตัวเมียแต่ไข่ด้วยนี่
ตัวเมียพี่น้อง ไข่ไข่บ่
นี่ไข่เนี่ยเป็นยาไข่เนี่ยตัวขมเลยบอกให้
เออ คมบ่กล้ากินที่คมแห้งบ่ลุง
ไม่ไม่ มันไม่ขมเท่า ปลาปลานั่นหรอกอืม
ปลาซิว
มันขมนิดเดียวขมไปแล้วนะ
อืม
เดี๋ยว
ออกแล้ว
ออกยังหมดหน่อยเดี๋ยว
ออกแล้ว
เพื่อความชัวร์อีกสักสับหนึ่ง
<laughs>
ยาวเกินอืม นี่ตัวเมีย
ตัวเมียพี่น้องตัวเมีย
เนี่ยตัวเมียไข่
อืม ไข่เต็มท้องเลย
ใช่แล้วเนี่ยไข่
เป็นยาพี่น้อง
เป็นยาแก้ไอครับผม
กินดิบก็ได้นะแต่ห้ามประกล้ากิน
ไข่ช่องล่างเลยนะ
ใช่ลุง
เจออีกรูหนึ่ง
นี่
แมนบ่
แล้ว
นี่
เจออีกลูเลยพี่น้อง
น้อยลงไปข้างล่างแล้วมันแบนไง
แมนบ่ลุง
น่าจะใช่อยู่
เออแมนแมน
ถ้า
ตอนแรกคือว่าหูกระปู
มันใหญ่เลยทำไม่ได้
เออ
เออไหนบอก บางฮิปว่าตรงไหนเยอะเออแถวนั่นน่ะ เยอะเหมือนกัน
แค่นี้แหละถ้าปลาแถวหน้าเฮานี่แหละเพราะว่ามันบ่มีไผขุด คันเฮาตั้งใจหาขุดมันก็มีเด้
โอ้
นี่มีไฟกิน
อืมถ้าเดินผ่านเนี่ยเจออยู่
แม่น
มีรูเล็กๆๆเนี่ย
แต่ส่วนมากมันอยู่ชอบอยู่บนโพนนะ
มันอยู่ แถวโพนเนาะ
อืม
มันอยู่ตามโคน
รากไม้ หรือว่าไม้ธรรมดา
เออ ลากดอกแล้วอันนี้ไม่มีปัญหา เอาทุกอย่างที่กินได้พี่น้อง
สับทิ้งเลย
เห็ดก็ได้มาดอกหนึ่ง
จากต้นไหน เทนลบ
แมงป่อง
เทนลบนะเทน
กระปู
ลบ
จิโล
บางตัวมันสู้นะมันคลานขึ้นมาเลยนะ
อ่า
ถ้าตัวผู้นะ
มันสิบ่ย่านเนาะ
แต่กล้ามใหญ่มันไม่กลัวนะ
อ่า มันเคยซ่อนกันอยู่บ่ลุง
นี่ ซ้อนมันก็จิ้งหรีดอะไรงี้แหละ
เออ อืม
ถ้าลูกมันโตแล้วนี่มันเพิ่งจะเริ่มขายทำมีลูกด้วยเดี๋ยวโอ้ รูเดียวนั่นแหละเป็นสิบกว่าตัว เนี่ยเท่านิ้วโป้เลยลูกมันกำลังเท่านิ้วก้อยกำลังสวยๆเนี่ยกำลังพอดีทอดเลย
อืม อืมลูกก็เอาเลย
อืมกรอบๆคอกแรงพอดีเลย
เออ
เหมือนกับ
หูหูนี่คือเลิกเนาะ
ลูกมันใหญ่
เออแปลว่า ลูกมันกำลังอันนั้นเนาะ
กำลังเท่านิ้วโป้เท่าอะไรกำลังน่ากินเนี่ย
โดย ทั้งไดลุงมันมีอยู่ มีพี่น้องมี อันนี้ก็ตัวตัวเมียหรือตัวผู้ลุง
ตัวผู้
ตัวผู้พี่น้องตัวนี้
เดี๋ยวได้ดูก่อนตัวเมีย
เนาะ
ตัว
นาง
ตัวเมียใหญ่
เมียสองตัว
น่าจะตัวเมียนี่
ตัวเมียตัวเมียวะ เนี่ยไข่ไหมนะ
อืม
เดี๋ยวดูก่อน อย่าเพิ่งสิจ้าตัวเองเนี่ย
เอาไปทอดพี่น้องเอาไปขัวก็ได้ทอดก็ได้ คันเราตั้งใจหานี่นะสิลาอยู่ได้แถวนี้
โอ้ ตัวเมีย
นะ
ตัวเมียบ่ลุง
นี่ไข่เต็มท้องปุ๊บเลย
เออ โอ้มาแต่ตัวเมียอะ
แงมแงมแงมเจน
อืม
ใช่ตัวนั้นหายแล้วบอก บอกไม่กิน เดี๋ยวลุงพากินเจ๊งหมดนะ
เสียบเฉยบ่
อ๋อจริงถ้าคนไม่เชื่อจริงเนี่ย
นะเพราะ
เนาะ หูแมงป่อง
นี่รู้รู้จิ้งหรีดที่มันออกไปบอก
ดูที่จะได้ตัวผู้หรือตัวเมีย
แต่มันบ่ค่อยมันบ่ค่อยลึกดอกเนาะ
อืม
หูแมงป่อง
ดูที่จะได้ตัวผู้หรือตัวเมีย
มันแล้วแต่โพรงถ้าโพรงมันลึกมันก็ไปเรื่อยๆ
แม่นบ่
อืม
อิหยังอะน่ะ
โอ้ยหอยทาก
หอยทากลูกมัน
ว้ายเจ๊งเลย
หอยทากมันเข้ามาในรู
หอยลาย เอื้อนยังนี่แค่นี้ก็กินใช่ป่ะ
เออหอยเดือ
นี่หอยลายนี่เนี่ย
แต่ว่ามันยังบ่ทันใหญ่พี่น้องเออลายงามมาเลยนี่
เอาไปนำบ่
บ่
โอ้ลายงาม
มันยังบ่ใหญ่ มารุ่นที่พี่น้อง
ลายเหมือนงูหลามเลยอ่ะ
อืมลายมันสวยลูก
ลายมันเหมือนงูหลาม
มาดูรูที่สามว่าเราจะได้ไหมพี่น้อง
ดูซิจะได้ตัวผู้หรือตัวเมีย
ต้องได้แน่นอนเนาะพี่เทน แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
เนี่ย
อู้นั่นไง
นั่นไง
โอ้กล้ามาเอฟเลย
อุ้ยมี
ตัวผู้
นั่นนั่น
มีโอกาสตัวผู้
นั่น
อุ้ยมันเอาเจ้าตัวเข้าไปกิน
ใช่แล้วอาหารของมัน
โย่
โอ้ผมสับรากไม้
ต่างคนต่างกินเนาะมันแนวมัน อืมน่าสิเป็นตัวผู้ลุงโอ้ยตัวผู้ลี
ว้าย โอ้ตัวบิ๊กนันทวัน
ปอตัวเขียวลุ่มๆเลยพี่น้อง
นี่นี่นี่
โอ้ย
ดังป่ะ
เอาออกมาดูลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็ด
ขุดออกมาแล้วลุง ป
ไล่มันออกมานี่แหละ
ุ้ยอย่างใหญ่ โอ้สองตัว
อืมตัวเมียเพราะมันเซิงกันแล้ว
ปา ด ปลาก่อนลุง อ๋อเข้าไปเห็นยัง
อู้หมานหมานหมาน
มานมาน
ตัวผู้ปกป้องตัวเมีย
ออกมาเลย โอ้ยสองตัวเลยพี่น้อง อืมต้องมานอะไรงูนี่ ปุ้ยเอาเลยลุง โว้หนีบกันจนท้องสักขาด ตอนนั้นเขาอยู่นำกันเฉย อืมใหญ่เนาะ
เอา
อืมนี่ของแท้
หมานอะไรนี่
เอาตัวผู้ออกมาสับเลย อืม
อืม
เชิญจับ
บ้า
ก็ไข่เต็มท้องเลย
อืม
อืม
เอาทุกอย่างพี่น้องเอาทุกอย่าง โอ้ย งามมันเนี่ยมันแสบ ทอดกรอบ
นี่
รูนี้ เห็นสามหูแต่ได้
อืม
สี่ตัวแล้วเอากึบกับเลยลุงเอ้ย
จุบ วาย
อย่าว่าได้เมื่อเลยไตออก
นี่มันมันมันหลบอยู่ใต้หน่อไม้ได้เห็นไหม
เออ
ลาเลยพี่น้องขอบใจสุขุสุขคนที่เขามาเบิ่งเนาะได้หลายอย่างเติบ
นี่ไงเจอแล้วเปล่า
พอกัน พอเลยบ่ลุง
นี่
เอาบัด เคยหลาขุดประสามหูพอได้จากโตพี่น้อง บ่ลุงขุดพอพ่อเลย
อืม เห็นบ่นี่
ไปลุง
นี่หนีบมัน
เออ
กี่ตัวหนึ่ง
นี่
ตัวเดียวบ่ตัวเมียนี่
ตัวเดียวตัวเมียตัวใหญ่
ไข่เต็มท้องเลย
อืม
ตัวเมียกับตัวใหญ่
ตัวใหญ่อีกพี่น้อง
แต่เด็ดเด็ด
อืม
นี่โอ้ยสวยๆเลย
สกอร์เปียน ไปกินไหมครับสกอร์เปียน
เลย
สกอร์เปียนมาลุง
อืม
ภาษาเขมรเอิ้นว่าหยังนี่
ขยา
ขยา
ใช่
เออ
ตาเขมรเขาเรียกขยา
โดย
ภาษาอังกฤษก็สกอร์เปียน
ไปแล้วพี่น้องกับสกอร์เปียนเนาะ
อืม
พอกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าพี่น้องม้วนม้วนเลยมื้อนี้
นี่
ว้าย
นี่
ผู้น้อยนี่มือบ่ อืม
นี่พี่น้อง ลาไปกับภาพนี้เลยสบายดี
สวัสดีครับ